ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Bleach Brave Souls กันด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนของข้อมูลตัวละครเกิดใหม่กันนะ ซึ่ง สาม คนนี้เป็นตัวละครเกิดใหม่ในเดือนนี้ครับ ก็คือมายุริสึกิชิมะแล้วก็กินโจนะครับ แน่นอนว่า สาม คนนี้เป็นตัวละครพิเศษจากภาคนิยายนะครับ ภาคนิยายเนี่ยเขาจะแบ่งกัน สอง ภาคหลักๆ ก็คือภาคแคนเฟียนะครับที่เป็นตัวละครตามในเรื่องจากนิยายนะไอพวกภาคโทคินาดะนั่นแหละนะครับแล้วก็ผสมกับตัวละคร original พวกอารันคาปลดปล่อยร่างพิเศษนะแต่ถ้าเกิดเป็นภาคสปิริตเนี่ยจะเป็นภาคของเคมปาจิ แล้วก็มีตัวละคร original จะเป็นพวกยมทูตนะครับบิยอนบังไคนะครับซึ่งอันนี้เป็นชุดสุดท้ายของภาคแคนเฟียครับในการเกิดใหม่ต้องไปรอลุ้นนะครับว่าเดือนหน้าภาคสปิริตจะเกิดใหม่เลยหรือเปล่านะครับก็เหล่าตัวละครยมทูตที่มีการปลดปล่อยบังไคบิยอนมาใหม่นั่นแหละนะครับก็ต้องไปรอลุ้นกันว่าอนาคตจะมาเร็วๆนี้หรือเปล่าสำหรับการเกิดใหม่ภาคนิยายชุดต่อไปนะครับแต่ว่า ภาคโทคินาดะเนี่ย สิ้นสุดแค่ชุดนี้สำหรับการเกิดใหม่นะครับเพราะว่านี่เป็นชุดสุดท้ายแล้วนะซึ่งสามคนนี้ก็ดูดีนะตอนที่ออกมาตอนแรกเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกิดใหม่แล้วจะดูดีขึ้นขนาดไหนมาเล่นในยุคนี้ได้หรือเปล่านะครับเรื่องแรกเลยก็คือระยะเวลานะครับจะเริ่มเกิดใหม่ได้ตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ สิบสาม บ่ายสองโมงเป็นต้นไปนะครับคลิปวิดีโอนี้ลงเกิดใหม่ได้ทันทีก็อย่าลืมไปทำกันนะครับ เรามาเริ่มกันในส่วนของข้อมูลตัวละครคนแรกกับสึกิชิมะนะครับสึกิชิมะเวอร์ชันนี้จะเป็นเผ่าไร้สังกัดนะดูอุปกรณ์ดีๆนะครับตอนออกมาแรกๆผมก็ไปใส่ของมนุษย์ <laughs> ตลกเลยนะเขาเป็นเผ่าไร้สังกัดนะครับก็ใส่ของไร้สังกัดนะตัวละครสีฟ้าสายโจมตีปกติจริงๆสึกิชิมะเขาเป็นสาย พี วี พี ครับก็เน้นสีค่านี้นะถ้าเกิดจะเอาไปลงใน พี วี พี เนาะแล้วก็สึกิชิมะเป็นผู้สังหารชาตาลิเตอร์ด้วยนะอันนี้ผู้สังหารใช้ได้ในณปัจจุบันอยู่นะเออเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยมันมีพวกอิชิดะอะไรพวกนี้มานะเดี๋ยวต้องไปดูข้อมูลข้างในต่อว่าจะเหมาะกับ พี วี พี หรือเปล่านะครับลิงก์ลดความเสียหายที่ได้รับลง สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หลังจากการเกิดใหม่จะได้ความแรงโจมตีปกติ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ความแรงเข้ามานะครับ skill passive ไม่ติดอ่อนแรงไม่ติดแช่แข็งแล้วก็ความกว้างโจมตีปกติเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ability ที่ได้รับนะครับความแรงโจมตีปกติแรงขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ เบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวกสองอันนี้ดีเลยนะครับความแรง skill แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดเกราะนะอันนี้มีอยู่แล้วตั้งแต่ตอนก่อนเกิดใหม่นะลดค่าป้องกันนะครับยืดเวลาถ้าเสริมพลังนะ skill ของสกิชิมะ skill สองเนี่ยเป็น skill buff นะครับแล้วก็ลมเฉือนบวกหนึ่งครั้งมี super armor ทำให้สกิชิมะโดนตีไม่ล้มไม่ชะงักนะครับแล้วก็ที่เหลือจะเป็น ability เฉพาะใน พี วี พี นะครับก็คือเป็นอมตะ สิบวิแรกนะครับอันนี้เขามีอยู่แล้วตั้งแต่ตอนก่อนก่อนเกิดใหม่นะครับแล้วก็ทะลวงอมตะนะทะลวงไอ้พวกอมตะสิบวิแรกนะครับอันนี้เป็นการอัปเกรดนะอัปเกรดเข้ามาหลังจากการเกิดใหม่แล้วก็เมื่อกำจัดศัตรูศัตรูตายทันทีใน พี วี พี อันนี้ก็เป็นการอัปเกรดมาซึ่งหลังจากผมประมวลผล ไม่เหมาะ พี วี พี ครับในยุคปัจจุบันนะผมมองว่าสมัยนี้มัน ability มันไปไกลแล้วนะสกิชิมะเกิดใหม่มาก็ไม่ได้ไหวใน พี วี พี จริงๆผมอยากให้ตัวเกมเนี่ยเขาเปลี่ยนเลยนะแบบไอ้พวกตัวละคร พี วี พี สมัยเก่าเกิดใหม่เนี่ยไม่ต้องไปมุ่งแล้ว พี วี พี ไปเป็น ability เล่นทั่วไปเลยดีกว่านะมันจะได้ใช้ในหอคอยได้ด้วยเพราะว่าเป็นเผ่าไร้สังกัดแต่ว่าเนี้ย ability ไปอยู่ใน พี วี พี แล้วก็พูดตามตรงไม่ได้ใช้หรอกนะต่อให้ห้าทับห้าผมก็ไม่ใช้สกิชิมะนะครับเขา ไม่แพ้สีก็จริงแล้วก็เป็นเผ่าไร้สังกัดนะถ้าเกิด อยากจะเอาไปเล่นมันต้อง full ถึกแบบห้าทับห้าแต่ว่าต่อให้ full ถึกเขาทำอะไรไม่ค่อยจะได้นะครับได้แค่ ยืนถึกๆ <laughs> การ buff ก็ buff ไม่ได้นอนใน พี วี พี ณปัจจุบันนะครับก็เอาไปถึกๆ damage เนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็เป็นอมตะ ช่วงต้นก็จริงแต่ก็โดนตีทะลุอยู่ดีแล้วก็ไม่มีทะลวงอมตะช่วงท้ายด้วยนะครับมันก็จะเล่นลำบากหน่อยสำหรับสึกิชิมะนะเพราะว่า พี วี พี สมัยนี้เนี่ยเกมไวแล้วนะครับเขามีทะลวงทะลวงช่วงท้ายกำจัดกันหายหมดเลยนะผมเลยมองว่าสึกิชิมะเนี่ย ถ้าห้าทับห้าอยากลองปั้นสายถึกไปเล่นดูผมว่าก็ได้ระดับหนึ่งนะครับเอาไปถึกแล้วก็ให้ตัวหลักของเราที่เป็นอิชิดะไล่เก็บเพื่อนแบบนั้นก็โอเคอยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดหวังว่าจะให้สึกิชิมะแบกใน พี วี พี เลยไม่ได้นะครับเอาไปเน้นถึกเฉยๆสำหรับสึกิชิมะเนาะแล้วก็คนต่อมานะครับกับกินโจคูโกะนะกินโจเวอร์ชันนี้เป็นไร้สังกัดสีแดงสายโจมตีปกตินะครับเป็นผู้สังหารอารันคานะแล้วก็ลิงก์ความแรงโจมตีปกติบวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ลิงก์ตั้งต้นอยู่แล้วหลังจากการเกิดใหม่ดีมากครับเลือดเต็มบวกความแรงโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นลิงก์เกิดใหม่ที่โคตรดีสำหรับสายโจมตีปกติเลยเพราะว่าตั้งต้นก็ ยี่สิบห้า ไม่ใช่ ยี่สิบ เยอะแล้วนะครับมันเยอะสุดในสมัยนั้นเลยนะครับเกิดใหม่ได้อีก ยี่สิบ ตอนเลือดเต็มโอ้โหผมว่าเป็นลิงก์ที่ดีมากเลยสำหรับกินโจนะครับแล้วก็ passive ไม่ติดไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความกว้างโจมตีปกติกว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดความเสียหายจากอลันคา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พูดง่ายๆเวลากินโจโดนโจมตีจากเผ่าอลันคา damage จะลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ ability ที่กินโจได้รับนะครับความแรงโจมตีปกติให้มาหนักๆเลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ของดีนะครับเบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวกสองด้วยดีมากๆนะครับความแรง skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองอันล่างไม่ได้ใช้หรอกนะเพราะว่าใส่กระต่าย damage มันก็เบาเหมือนตดอยู่แล้ว ลดค่าป้องกันนะครับอันนี้มีติดตัวอยู่แล้วนะก็ศัตรูถูกการโจมตีจากไม่ตายก็ถูกลดค่าป้องกันไปนั่นเองนะครับหลบอยู่เฉินบวกหนึ่งยกเลิกการศัตรูด้วยดีมากตีทะลุไปได้เลยนะครับโจมตีซ้ำขณะล้มด้วยแล้วก็ barrier ตอนเริ่มต้นเกมบวกแปดนะครับทีมปาร์ตี้บวกความแรงโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับกิมโจเป็นตัวละครเกิดใหม่ที่ผมมองว่าดูดีได้ใช้งานได้จริงนะครับลิงก์ดีเอาไปเล่นหอคอยได้ลื่นๆเลยสำหรับกิมโจนะเพราะว่ายกเลิกการตีซ้ำขณะล้มอะไรพวกนี้มีมาให้หมด barrier ตอนเริ่มต้นก็มีนะครับเอาไปลงหอคอยไร้สังกัดได้สบายบือสำหรับกิมโจนะครับ แล้วก็คนสุดท้ายนะครับกับคุโรสุจิมายุรินะมายุริจะเป็นยมทูตหัวหน้าหน่วยเหมือนเดิมนะครับสีเขียวสาย skill นะค่า เอช พี ก็อย่าให้เก้าร้อยไปเลยนะอีกแค่หน่วยเดียว งกไปนิดหนึ่งนะเออแค่หนึ่งหน่วยเท่านั้นนะครับเป็นผู้สังหารเอสปาดาด้วยเนาะและในส่วนของลิงก์จะเป็นในเรื่องของลด cooldown skill สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ลิงก์ตั้งต้นเกิดใหม่จะได้ในเรื่องของเมื่อโจมตีใส่ตัวละครติดอ่อนแรง damage แรงขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็นลิงก์เฉพาะทางนะครับไม่ได้เป็นลิงก์ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายสถานการณ์ขนาดนั้นเนาะ skill passive ไม่ติดอ่อนแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบเชิญบวกหนึ่งความกว้าง skill กว้างขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ ability ตีปกติแรงขึ้น ยี่สิบ นะครับความแรง skill แล้วก็ความแรงทำให้ตายให้มาอย่างละ สี่สิบ อันนี้รู้สึกให้น้อยมานิดนึงนะเบิ้ล hit skill บวกสองนะครับแล้วก็เมื่อทำศัตรูติดสถานะปกติติดนานขึ้น ห้า วินาทีนะครับเพิ่มโอกาสให้อารันคาติดสถานะปกติง่ายขึ้นดีมากครับไม่กำหนดสีแล้วกำหนดแค่เผ่าเป็น ability ที่ดีมากๆเหมือนตัวละครยุคใหม่เลยยกเลิกการศัตรูด้วยแล้วก็ drop หยาดน้ำสีฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย Boost เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดทำศัตรูติดสถานะผิดปกติอ๋อครั้งแรกเนี่ยผมนึกว่า ไม่มีก็เลยรู้สึกว่ามันได้ความแรง skill มาน้อยจังอ๋อเอามาบวก Boost เอช พี ตรงนี้นะภาพรวมผมว่าดูดีขึ้นเยอะเลยสำหรับมายุริเยอะแบบเยอะมากๆนะเพราะว่ามี Boost เอช พี มีเบิ้ลฮิตมามันไม่ได้เบิ้ลฮิตเอาง่ายๆอ่ะจากเบิ้ลหนึ่งเป็นเบิ้ลสองแล้วได้ Boost เอช พี และยังมี Ability Support ในการเล่นกับอารันคาอีกด้วยนะเท่ากับมายุริดูดีขึ้นเยอะครับเอาไปลงหอคอยได้ลื่นๆสบายบรือแน่นอนสำหรับมายุรินะให้มันตรงเงื่อนไขก็พอนะครับคือ เกิดใหม่แล้วดูดีกว่าเดิมใช้งานได้ดีมากนะครับแต่ว่าลิงก์ อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ด้านลิงก์นะครับแต่ถ้าเกิดเล่นกับตัวเอง ผมว่าดูดีสำหรับมายุรินะครับสรุปภาพรวมการเกิดใหม่ในครั้งนี้นะครับโดยส่วนตัวผมว่าดีมากสองในสามนะครับก็คือกินโจกับมายุริสองคนเนี้ยดูดีเลยส่วนสกิชิมะผมมองว่าดีระดับหนึ่งนะครับเพราะว่า ability ส่วนใหญ่เนี่ยมันไปหนักทาง พี วี พี แล้วก็ณปัจจุบันตามที่ผมบอกอะ พี วี พี สกิชิมะเขาไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นแล้วต่อให้เกิดใหม่ก็ตามนะครับเอาไปใช้หอคอยได้นะครับสามคนเนี่ยใช้ในหอคอยได้แล้วก็ลื่นกว่าเดิมแน่นอนนะครับมันอัปเกรด damage เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณเลยอะไอมายุริเนี่ยนะครับมันได้แบบ เบิ้ลเพิ่มเข้ามาได้ boost อีกนะกินโจเหมือนกันภาพรวมดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าไปทำเกิดใหม่ซะหลังๆตัวละครเกิดใหม่เขาไม่ค่อยกักแล้วนะครับเกิดใหม่มามันเอามาใช้ในคอนเทนต์รองๆของยุคนี้ได้ แน่นอนนะครับยุคก่อนตัวละครพวกนี้อาจจะใช้ในคอนเทนต์รองๆได้ก็จริงแต่ว่าพอมันเกิดใหม่เข้ามาเนี่ยมันลื่นกว่าเดิมอะนะครับการเล่นของคุณมันไม่ฝืดแล้วอะมันทำให้คุณรู้สึกว่ามันน่าเล่นกว่าเดิมแน่นอนสำหรับตัวละครพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมไปทำกันนะได้ทั้งเพชรได้ทั้งความสามารถใหม่แถมยังมี option เสริมเป็นลิงก์ได้ด้วยนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะก่อนจากกันก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อคนไหนที่อยากจะ support ช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายแบบรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถเป็นสมาชิก สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยไว้เจอกันใหม่วันหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ